นี่คือ DK 82 Ultra ใช้ยาวๆมา 7 วัน เป็นไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ที่ผมใช้ก็จะเป็นสี Forest นะครับ จากร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด ภายในกล่องก็จะมีที่ดึง Keycap แล้วก็สวิตช์แบบ 2 in 1 รวมถึง USB A to USB C นะครับ ดีไซน์สวยเลยนะครับ ไฟ RGB ก็ปรับได้หลายโหมด ใช้ได้ทั้งมีสายแล้วก็ไร้สาย เสียงกดกำลังดีนะครับ ไม่ดังมาก เป็นการกดแบบจังหวะเดียว ใครชอบกดจังหวะเดียวน่าจะชอบตัวนี้ เชื่อมต่อผ่าน USB dongle Bluetooth เสียบสายนะ ได้มากสุด 5 อุปกรณ์เลย มี knob สำหรับเปิดเพิ่มลดเสียงได้ รวมถึงกดปิดเสียงเปิดเสียงได้เช่นเดียวกัน เปลี่ยนปุ่มบนคีย์บอร์ดแบบตรงเป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็น Layout ที่เป็น Windows หรือว่า Mac มีซอฟต์แวร์สำหรับปรับแต่งปุ่มต่างๆ รวมถึงมาโคร แต่จะใช้ได้เฉพาะการเสียบสายเท่านั้น สรุปถ้าคุณชอบคีย์บอร์ดฟังก์ชันครบ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ทำได้อย่างรวดเร็ว ราคาคุ้มค่า ใช้ได้ทั้ง Windows Mac iOS Android คีย์บอร์ดตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณ แปะตะกร้าไว้ให้แล้ว หรือไปลองของจริงได้ที่ร้าน Big Penguin โครงการ T59 Westgate นนทบุรีใกล้ MRT สามแยกบางใหญ่ หวังว่าคุณจะชอบกันนะครับ